กับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อออนคือเก่า มื้อนี้ช่องออนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าครัวอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มีผัดผักแล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดแล้วไปแล้ว มีทอดปลา เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าทุกคนสิสบายดีเนาะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้สาวลาวเนาะ ผู้ใดเข้ามาในคลิปนี้ก็ทักทายสบายดีเด้อ ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือเมนูที่เราจะมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ผัดผักรวมนั่นเองเนาะ อันนี้ผักเราลวกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกใส่เกลือหน่อยหนึ่ง มันสิเฮ็ดให้ผักเรายังเขียวคือเก่าถ้าใส่เกลือ อันนี้คือเห็ด เราสิผัดใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหมูกรอบ ทอดหมูหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันเหลือก็เลยจะเอามาผัดใส่เห็ดเนาะพี่น้อง ผัดใส่ผักเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่ามีหยังอีก มีปลาเนาะ อันนี้ปลากะละเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ เราสิทอดกัน น้ำมันที่เราทอดไก่แล้วแล้วเนาะพี่น้อง นี่คือไก่ทอดของเราเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองอร่าม ไก่ทอดน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลา พริกไทย แล้วก็รสดีแหน่เนาะพี่น้อง ให้มันมีรสชาติ นี่ก็เรียบร้อย อันนี้เอาไว้กินกับตำบักถั่วของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสาวลาวผัดผักกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าข้อยสิผัดผักแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สองอย่างนี้ขึ้นมา เดี๋ยวจะทอดปลาไปพร้อมกันเนาะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไป ຊີມກ່ອນເນາະພີ່น้อง.
ผัดผักเฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ทอดปลากะสีเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าข้อยใส่น้ำมันทอดไก่ทอดเลยก็เลยดำๆ ไปกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ไปกินข้าวนำกัน กินข้าวต่อท่านผู้ชมผู้ฟังเอ้ย มีตำบักถั่ว
ใส่บักนาวด้วย แล้วก็ดอกมะสะอ่อน บักนาว เกี่ยวปี
เต้าหู้ กินข้าวหมดยัง หือ กินหมดยัง
ลูกกูก็มาคั่นเมื่อเช้ากินกับข้าว
<laughs>
โอ้ย มันปวดตาอยู่เด้อ
ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ย กรุงเทพฯ ฝุ่นนั่น มื้อนี้ไคแน่ เพราะว่าวานนี้ฝนตก
เมื่อบ้านเฮาก็ม่วน แล้วก็ให้ไปขวบ
ม่วนแล้ว แม่นทำเงิน ไปใช้ก็เสียดาย
พวกกูอยากไป ไปคิดเสียดายเงินตะกี้เลย อยากไป อยากไป ไม่เป็นไร กูบ่สน ได้เงิน 10,000 เหลือเงินมาอยู่ 4,000 เหลืออยู่ 6,000
ซื้อไปนะ
อันนั้นกูมีอยู่ 5,000 แล้วก็ไปเบิกอีก 5,000 4,000 ต้องกลับไป
ไก่ผัดทอดงาม ป้าไปคือลืออยู่ หายก็พี่ไปไป
เอาใหม่
หัวนี่ก็คิ้ว หน้าก็สดสด
เขาจะเอิ้นว่าของแท้ เราซื้อกับว่าของแท้ เนี่ยเป็นราคาทางแม่ <laughs> โอ้ไข่ดีเลยแบบนี้ปวดรีร้อนเลย เห็นแต่เขาว่าไข่กันคุณตาบอกตาบวมตื่นเช้ามาเจ้าของแบบนี้ นอนตายมันสิบ่เกิด
แล้วเนาะพี่น้องขอบคุณเขาที่เลี้ยงเฮามา จนใหญ่แล้วพี่น้อง คลิปนี้สาวออนก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง
ผัวข่อยเลาบ่เปิดเน็ตถ้าเลาเปิดเน็ตเดี๋ยวสิส่งให้ดอก
ขอบคุณที่เขามารับชมติดตามให้สาวออนเด้อกับสบายดี ออเจ้าก็ขอลาไปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า